สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พิเศษ พิเศษเพราะว่า ต้นเดือนเงินบ่เหลือแล้วนะคะ เงินมีอยู่ 139 บาทเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ 139 บาทเนี่ยจะทำให้น้องกระจังได้ถอน จากเกมสาวถ้ำหรือเปล่านะคะ เกมในดวงใจนั่นเองเนาะ มารอบแรกกันนะว่า free spin จะเข้าบ่เข้าเฉย ไปกันที่ bet ละ 10 บาทนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นมากกว่านี้ก็เกรงว่าจะเล่นได้แค่ 2-3 รอบเนาะ เอ้า ลงเฉย มึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า ลงเฉยเลย bet 10 บาทดีนะไปซื้อ free spin นะ ซื้อ free spin ก็ได้เท่าไหร่ bet ละบาทบ่ใช่กะ ซื้อ free spin เออแม่นละ เพราะว่าทุนมันบ่ถึงเนาะ โอเคดีนะที่มันยังรอด แต่ถ้า free spin เข้าแล้วบ่แตกนี่ก็แย่เหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวมาลุ้น ผ่านไปประมาณ 3 รอบ 4 รอบได้ 30 บาท ถ้าเป็นจะอี้นี่บ่ต้องเข้าดีกว่า มันเจ็บช้ำใจนะ บ่จี้อย่างหรอก เอาโอเคลงช่องสุดท้าย เอารอบนี้ได้ยัง บ่ได้ว่ะ ขนาดวายลงยังบ่ได้ คาดว่าน่าบ่ถึงอ่ะ 500 อ่ะ บ่น่าถึง ฮันละ บ่ถึงแต่เลย บ่ถึง ได้แค่ 200 เบสิบาทได้ 200 งงมาก เอ้ย น่าเกลียดอ่ะ แล้วมันจะลงแหมเหรอ คิดว่า เอ้ย เอ็นดูแต่ เอ้า แตกไหมอ่ะ บ่แตก ทุนน้อยแต่แบบลุ้นเวอร์เลยอะ ธรรมดาเนาะ งบน้อย ที่งบหนักๆนี่ เออ มาเป็นยังปล่อยไปอีนะ เหลือ 245 เอ้า เคแตกแน่นอนรอบนี้ แต่บอกว่าจะแตกตอนเนื่อง โอ้โห 200 อู้ น้อยไปจริงๆแล้วว่า มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ สวยมาก เรียงได้สวยมาก สวยมากจริงๆ ถ้าแตกตอนเนื่องเห็นนี้ได้เยอะ ถ้ามาทรงนี้ลายนี้นะ โอเค ได้ทุน เอ้า 3 ตัวลง 3 ตัวลง 4 ตัวลงหรือเปล่า มันมีสิทธิ์ลุ้นบ่ลงว่ะ โอ้ย ปวดหัว ใจสมองลุ้นมากเกินไป ตอนนี้ โอ้ย เสียดายอะ เบสละสาวปุ่นนะ เบสละสาวถ้ามานี่ โอ้โห หนักหน่วงมาก 270 แหมะพันอะ ถึง 1,500 นี่ว่าจะถอนละ เพราะว่าถ้าฝืนนี่ น่าจะบ่ไหวอะ อ่ะ 10 ไหมล่ะรอบเนี้ย 10 แน่นอน ทรงนี้ โอ้โห 162 บาทเองเหรอ เอ้ย รอดหรือเปล่า มันน่าจะประมาณแล้วอะน้องก็จังว่า เพราะมันมาเบสิกบาทแล้วไง มันก็ยากเหมือนกันนะทุกคน กว่ามันจะแบบ มาติดมาต่อเนื่องอะมันบ่ค่อยได้อะมันแล้วแต่จังหวะว่ะ บอกบ่ถูกเหมือนกัน พอละ เอ้า รอบนี้ เอ้ย โอ้โห 66 บาท น้อยไป นึกว่าจะได้น้อยกว่านี้อีกเนี่ย 10ไหมล่ะ 10 โอ้โห 10 บาทแตก แต่รอบนี้แตกแน่นอน ทรงนี้ ทรงนี้ น้อยไป อีกนิด โอ้โห รอบนี้ 960 960 อีกหน่อยนึง อีกหน่อย โอ้โห รอบนี้ก้อนโตก้อนหนักว่ะ พอแล้วดีกว่า บัลรอละ free spin นี่บัลรอละ ถ้ารอนี้ถ้าจะหมดแน่นอน 1,000,000%ทุกคน เพราะว่ามันมาแล้วไง แต่ถ้ามันมาก็จะต่อให้ดูอยู่ มันมาแล้วก็พอแล้วดีกว่าทุกคน กินน้อยๆแต่กินนานๆก็บ่น้อยนะ ได้ 1,500 1,600 เก่าเด้อ โอเค กลับไปลองเล่นกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้น้องกัจจังก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย